ดีนะเพื่อที่เราจะไปเราบอกแบบนี้พอเราจะคลายมาเขาถึงจับเรามูฟตรงนี้เพิ่มขึ้นหน่อยไม่งั้นมันจะอยู่ท่าอย่างเงี้ย
ทำไมวันนี้ใจดีจังพี่กิตตัวจริงทำไมวันนี้ใจดีจังพี่กิตตัวจริงวะเนี่ย หายร้อนได้ยังครับเดี๋ยวผมเอาน้ำให้นะ เอาไหมผมไปเอาน้ำเย็นๆมาให้นะดื้อ
ร้องไวๆ
ไม่ได้ดั่งใจเลยเว้ยกูบอกว่าร้อนไง เหงื่อออกหมดแล้วเนี่ยไม่เห็นเหรอ
วางแผนได้เลย
เดี๋ยวผมกลับก่อนนะ พรุ่งนี้ผมมาหานะครับ
ไหลมาค่อยๆไหลมาจากค่อยๆไหลมาจากแขนค่อยลากมา
เดี๋ยวไปทำให้อันไหนเดี๋ยวไปไม่เห็นเดี๋ยวไปทำให้
กูบอกแล้วไง ว่าถ้ากูไม่อนุญาต มึงก็ทำอะไรไม่ได้
ก็พี่ไม่อนุญาตให้ถอดของพี่ ผมก็ถอดของผมไงล่ะ
โอเค
And action
กูก็ชอบละเมอแขนกระตุกเหมือนกัน
มา
ฮึบ ยังไงวะ
ไม่ต้อง เบี่ยงแค่ตัวเขาหน่ะ
ไม่ต้องล็อกขา
ทีเนี้ย นิดเดียวพอพี่คิม
แค่นี้
งั้นแล้วจะปลดกระดูกตัวเองอย่างนี้เหรอปลดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่นอนอย่างนี้
ค่อย ตึ๊บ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 ปลดพื้นถอดออกไปโยนไป
มึงทำอะไร
แล้วถอดยังไง
ถอดเดี๋ยวอัดลองดิเดี๋ยวลอง
ประมาณ
ลองเลย
เฮ้ย
พี่กิต ให้กูหยุดมึงเหรอ
ให้กูหยุดมึงเหรอ หยุดหัวใจก่อนแล้วกัน
แล้วก็มือก็ไต่ลงไป แกล้งมันแกล้งมัน
คือเลื่อนไปที่ขอบเกงมันคืออันเนี้ยจูบจนยอมอ่ะ
แกล้งแล้ว
อะไรอะไร
นั่นแหละความรู้สึกนั้นเฮ้ยมึงจะอะไรเหรอ
นั่นแหละบิวอยู่ปุ๊บแล้วก็บอกว่าพี่กิต
Action ให้มันนอนใต้เตียงแต่แรกก็สิ้นเรื่อง
พูดมาต่อได้เลย
มึงจะทำอะไร กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ถ้ากูไม่อนุญาตมึงก็ไม่มีสิทธิ์
ว่าไม่อยากดู
ไม่
งั้นก็ พี่กิต
จำไว้ ถ้าคืนนี้กวนกูอีก ไม่รับรองนะ
โอ้ยแต่จูบเขาอะโดนเขาจูบไอ้โคตรแย่เลย
นิดนึงได้ไหมจะได้เหมือนผ่าน
เป็นยังไงได้จูบคืนเขาแล้ว
สะใจแล้วผม
โดนเขาจูบเป็นยังไงบ้างคะ
ตกใจกลัวครับผมคือไอ้ที่กลัวน่ะกลัวจริงนะครับในบทคือกลัวจริงเลย